แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มสอง ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หน้า เก้าสิบสอง
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
แบบฝึกท้าทาย กระเป๋าใส่ดินสอสามสีมีความยาวดังนี้ สีแดงยาว สิบเก้า เซนติเมตร สีขาวสั้นกว่าสีแดง สี่ เซนติเมตร สีฟ้าสั้นกว่าสีขาว สอง เซนติเมตร หาความยาวของกระเป๋าแต่ละใบนะคะ กระเป๋าสีแดงยาวเท่าไหร่คะ โจทย์บอกมาแล้วนะคะ สีแดงยาว สิบเก้า เซนติเมตร ก็จะตอบได้ว่า กระเป๋าสีแดงยาว สิบเก้า เซนติเมตร ต่อไปนะคะ กระเป๋าสีขาวยาวกี่เซนติเมตรคะ สีขาวสั้นกว่าสีแดง สั้นกว่าก็คือน้อยกว่า ทำยังไงถึงจะน้อยคะ ต้องทำวิธีลบก็คือนำสีแดง สิบเก้า ลบด้วยสี่ สิบเก้า ลบสี่ ได้เท่าไหร่คะ ทำการลบหลักหน่วยก่อนนะคะ เก้า ลบด้วยสี่ สี่ แล้วนับต่อไปให้ถึงเก้าค่ะ สี่ แล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ได้เท่าไหร่คะ ห้า นะคะ ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักหน่วย หลักสิบคือเลขหนึ่ง มีตัวลบไหมคะ ไม่มี ยกลงมาตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักสิบ ก็จะได้ สิบห้า เซนติเมตร กระเป๋าสีขาวยาว สิบห้า เซนติเมตร ต่อไปกระเป๋าสีฟ้ายาวกี่เซนติเมตรคะ สีฟ้าสั้นกว่าสีขาว สอง เซนติเมตร เราหาคำตอบของสีขาวได้แล้วก็คือ สิบห้า นะคะ สีฟ้าสั้นกว่าก็ต้องทำวิธีลบนะคะ ถึงจะสั้นกว่าจะน้อยกว่า สิบห้า ลบสอง นับย้อนก็ได้นะคะ สิบห้า แล้วถอยหลังไป ลดลงไปนะคะ สิบห้า แล้วไป สิบสี่ สิบสาม นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่ากระเป๋าสีฟ้ายาว สิบสาม เซนติเมตร คราวนี้มีภาพนะคะ ดินสอหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะคะ แล้วก็มีความยาวบอกมาว่าหมายเลขหนึ่งยาว สิบ เซนติเมตร หมายเลขสองยาว สิบสอง เซนติเมตร หมายเลขสามยาว สิบสี่ เซนติเมตร หมายเลขสี่ยาว สิบหก เซนติเมตร หมายเลขห้ายาว สิบแปด เซนติเมตร หมายเลขหกยาว ยี่สิบ เซนติเมตร ขีดถูกในช่องว่างให้ตรงกับหมายเลขดินสอที่ใส่ในกระเป๋าได้นะคะ ใส่ดินสอหมายเลขอะไรได้บ้างในกระเป๋าสีแดงนะคะ กระเป๋าสีแดงยาว สิบเก้า เซนติเมตรใช่ไหมคะ จากที่เราหามาด้านบนแล้วนะคะ โจทย์บอกมากระเป๋าสีแดงยาว สิบเก้า เซนติเมตร อะไรบ้างคะที่ สั้นกว่าหรือว่าน้อยกว่า สิบเก้า เซนติเมตร เราถึงจะใส่ลงไปในกระเป๋าใส่ดินสอได้นะคะ ก็คือหมายเลขหนึ่งใส่ได้ไหมคะ สิบ สิบ น้อยกว่า สิบเก้า ได้ สิบสอง น้อยกว่า สิบเก้า ได้ สิบสี่ น้อยกว่า สิบเก้า ได้ สิบหก น้อยกว่า สิบเก้า ใส่ได้ สิบแปด น้อยกว่า สิบเก้า ใส่ได้ ยี่สิบ ไม่น้อยกว่า สิบเก้า นะคะ เพราะฉะนั้นหมายเลขหกใส่ลงไปในกระเป๋าสีแดงซึ่งยาว สิบเก้า เซนติเมตรไม่ได้ ที่ใส่ได้นะคะ ก็มีหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะได้ว่าใส่ดินสอหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ในกระเป๋าสีแดงคือใส่ลงไปได้นะคะ เพราะว่าสั้นกว่ากระเป๋า ต่อไปแล้วถามว่าใส่ดินสอหมายเลขอะไรได้บ้างในกระเป๋าสีขาว จากที่เราทำมาแล้วกระเป๋าสีขาวยาว สิบห้า เซนติเมตร ดินสอที่จะใส่ลงไปในกระเป๋าได้ต้องสั้นกว่า สิบห้า เซนติเมตรนะคะ ก็คือมี หมายเลขหนึ่งยาว สิบ เซนติเมตร หมายเลขสองยาว สิบสอง เซนติเมตร หมายเลขสามยาว สิบสี่ เซนติเมตร นะคะ ที่ใส่ได้ สิบหก เซนติเมตร ใส่ไม่ได้นะคะ สิบแปด ก็ใส่ไม่ได้ ยี่สิบ ก็ใส่ไม่ได้ เพราะว่าดินสอยาวกว่ากระเป๋า ก็จะได้ว่า ใส่ดินสอหมายเลขหนึ่ง สอง สาม ในกระเป๋าสีขาว คือสามารถใส่ลงไปได้นะคะ ต่อไปแล้วใส่ดินสอหมายเลขอะไรได้บ้างคะในกระเป๋าสีฟ้า จากที่เราทำมาแล้วกระเป๋าสีฟ้าของเรายาวเท่าไหร่คะ สิบสาม เซนติเมตร ใช่ไหมคะ ดินสอที่จะใส่ลงไปในกระเป๋าสีฟ้าก็ต้องสั้นกว่า สิบสาม เซนติเมตร มาดูสิคะว่าดินสอแท่งไหนบ้าง ที่สั้นกว่า สิบสาม เซนติเมตร หมายเลขหนึ่ง สิบ เซนติเมตร ใส่ได้ค่ะ หมายเลขสอง สิบสอง เซนติเมตร ใส่ได้ค่ะ หมายเลขสาม สิบสี่ เซนติเมตร กระเป๋ายาว สิบสาม เซนติเมตร ใส่ลงไปได้ไหมคะ ใส่ไม่ได้นะคะ หมายเลขสี่ ยาว สิบหก เซนติเมตร ใส่ลงไปในกระเป๋าสีฟ้า ซึ่งยาว สิบสาม เซนติเมตร ใส่ได้ไหมคะ ไม่ได้ ดินสอหมายเลขห้า ยาว สิบแปด เซนติเมตร ใส่ลงไปในกระเป๋า ซึ่งมี ความยาว สิบสาม เซนติเมตร ใส่ไม่ได้นะคะ หมายเลขหก ยาว ยี่สิบ เซนติเมตร ใส่ลงไปในกระเป๋าสีฟ้า ซึ่งยาว สิบสาม เซนติเมตร ไม่ได้ เพราะฉะนั้นที่ใส่ได้ก็จะมีหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองค่ะ ก็จะตอบได้ว่าใส่ดินสอหมายเลขหนึ่ง สอง นะคะ ในกระเป๋าสีฟ้า อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง